สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around Page Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com GOLDAROUND วันนี้พฤหัสที่ 28 กันยายนนะครับ อย่างที่เราสรุปให้ฟังในคลิปก่อนหน้านะครับว่าราคาทองคำช่วงนี้อยู่ในช่วงขาลงนะครับ ทั้งทองไทยและก็ทองเทศเลยนะครับ โดย gold spot เมื่อคืนนี้ลดลงไป 25 ดอลลาร์ ขณะที่ทองไทยเปิดตลาดเช้านี้ลดลงไป 250 บาท แม้ว่าเงินบาทจะอ่อนค่าแรงแต่ก็อุ้มไว้ไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ต้องมาดูว่าทิศทาง gold spot จะลงไปได้ลึกขนาดไหน ผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทออสซิจำกัดไปดูมุมมองการลงทุนของออสซิกันนะครับว่าช่วงนี้ทองคำ gold spot เองจะลงได้ลึกขนาดไหนนะครับ แล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรกันดีสวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
เอาไงกันดีครับ หลุด 1884 ลงมาเรียบร้อยแล้ว ทิศทางจะยังไงต่อดีครับ
อ่า ตรงนี้มองว่านะครับการหลุด1884ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยในส่วนของทองคำครับ
ครับ
ฉะนั้นครับภาพรวมแล้วนะครับการจะดีดกลับขึ้นไปเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะครับผมนะ
อืม
ฉะนั้นกรอบเป้าหมายถัดไปมันน่าจะไป test ประมาณ1,850นะครับผมนะมีโอกาสไปด้านล่างได้นะครับผมนะโมเมนตัมขากลับตัวนะครับ
อือฮึ
ทาง technical ทาง fundamental ก็ยังไม่มีปัจจัยที่จะ support นะครับเป็นให้ทองเนี่ยสามารถกลับเป็นขาขึ้นได้ ฉะนั้นในช่วงนี้ยังคงมองว่านะครับต้องเสี่ยงกับภาวะการกดดันของราคาทองต่อไปครับตราบใดที่ Gold Spot เนี่ยยังไม่สามารถพลิกฟื้นนะครับกลับมายืนเหนือประมาณ
อืม
1,995 เหรียญขึ้นไป1,900ประมาณ 1,895 เหรียญขึ้นไปได้ครับผม
อือฮึ แต่ว่าดอลลาร์แข็งมากเลยนะครับ
ครับ
จะจ่อ 107 อยู่มาลำมาล่อแล้ว โอกาสแตะได้ไหมครับ 107 เนี่ย
ถ้าภาพรวมแล้วนะครับในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับถ้าดูในทางเทคนิคแล้วก็ยังคงอยู่ในกรอบ Sideway up ต่อไปนะครับผมยังไม่มีสัญญาณท่าทีว่ามันจะ
อืม
down ลงมาเลยนะครับผมประกอบกับในส่วนของนะครับมันได้รับในส่วนของ Fundamental
อืม
ในเรื่องของจีนด้วยนะครับที่ล่าสุดนะครับบริษัทอสังหาครับก็มาอีกแล้วครับข่าวนี้ Evergrande นะครับก็ผิดชำระหนี้นะครับผมแล้วก็ถูกโฮในการเทรดที่ฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะครับอีกทั้งในส่วนของ
อืม ครับ อื ม ๆ ๆ ๆ อืม อือฮึ
government shutdown ของอเมริกาเองครับก็ทำให้ในส่วนของนักลงทุนครับวิ่งกลับเข้าไปสู่ในส่วนของพันธบัตรสหรัฐอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้ครับก็เลยยิ่งตอกย้ำว่าดอลลาร์ในช่วงนี้นะครับยังอยู่ในโมเมนตัมที่ยังสามารถแข็งค่าได้ต่อไปอีกครับผมนะฮะ
อือฮึ แนวต้านเขาเท่าไหร่ครับดอลลาร์
ดอลลาร์ก็มองไว้ที่ประมาณ107 108
107 นะใช่ไหมครับ อือฮึ
ใช่ ใช่
แล้วคืนนี้ก็มีสำคัญด้วยนะ เจอโรม พาวเวลไม่รู้จะออกมาพูดอะไรที่จะหนุนดอลลาร์อีกหรือเปล่า
เอาจริงๆแล้วในส่วนของคุณเจอโรมพาเวลผมก็ยังคงมองว่าแกก็น่าจะพูดใน direction อื่นๆนะครับผม ถ้าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับที่ผ่านมาก็ยังคงสะท้อนว่าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยยังสะท้อนความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นในภาคตลาดแรงงานนะครับหรือในส่วนของตัวภาพรวมเศรษฐกิจอื่นๆนะครับผมก็ยังคงตอกย้ำว่ายังอยู่ในภาวะที่สามารถที่จะมีโอกาสที่จะทำให้เปิดช่องว่างเฟดที่จะสามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะครับตรงนี้เองครับก็ยิ่งไปหนุนในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์ให้ปรับตัวสูงขึ้นไปอีกครับผมนะฮะ
อ๋อ อืม อือฮึอือฮึ อืม เพราะว่าช่วงค่ำก่อนเจอโรมพาวเวลจะออกมาช่วงดึกในช่วงค่ำมี GDP ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอ้ถ้าเกิดว่าออกมาแบบขยายตัวแข็งแกร่งนี่ผมว่าเจอโรมพาวเวลคืนนี้น่าจะแบบว่าน่าจะพูดแข็งกร้าวพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
ใช่ครับแกก็คงแบบพูดได้ ขนาดครั้งก่อนแกยังบอกไว้เลยว่ายังมีโอกาสขึ้นไปได้นะถ้าตัวเลขครั้งนี้ย้ำออกมาอีกทีก็ยังคงประคองได้อยู่นะครับผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับผมนะครับก็
ครับ อืม อือฮึ กล กลยุทธ์ช่วงนี้ยังไงดีครับ
ครับ ช่วงนี้กลยุทธ์ผมมองว่าโอกาสนะครับยังอยู่ในโซนที่จะต้องระมัดระวังการซื้ออะครับผมนะครับ
ครับอือฮึ
1884มาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับขา Buy นะครับ อาจจะต้องไปรอประมาณ 1,848 นะครับมันเป็น
อือฮึ
แนวอีกแนวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอให้เขาหลุด 1,770 นะฮะ
อือฮึอือฮึ
เป้ามันก็น่าจะ โผล่มาให้เห็นนะครับผมตรงนั้นถึงตอนนั้นแล้วน่าจะมีการกลับตัวของราคาเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับมันก็จะไป
ครับ
test ประมาณ Oversold ของ Time Frame TF ราย1วันนะครับก็ rebound ตรงนั้นก็อาจจะ
อือฮึ
rebound ตรงนั้นน่ะพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อือฮึ
สำหรับใครที่รอซื้ออยู่นะครับผมนะฮะ
อ๋อแสดงว่าช่วงนี้ก็ต้องรอดูตรงแนว177เอ๊ย1870ก่อนว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ก็น่าจะไปรอ ครับ ใช่ครับใช่แต่ว่าอย่างที่บอกครับการหลุดโมเมนตัม1884 8 885เนี่ยตรงเนี้ยมัน
อืมๆ
ไม่ดีเลยนะครับผมมันทำให้ขาลงกลับมาได้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะ
อือฮึ อืม
หลุดแนวรับในรอบ5เดือนครึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดครับ
ครับใช่ๆๆๆๆ
ใช่ๆนะครับ
ทองไทยล่ะครับทองไทยเมื่อเช้าเงินบาทก็อ่อนแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าร่วงแรงทองไทยร่วงแรง250บาทเลยแนวโน้มทองไทยจะไปรอซื้อกันแถวไหนได้ครับ
ทองไทยนะครับถ้า ใครนะครับต้องการของเลยนะครับผมก็อาจจะแนะนำเร็วๆที่ประมาณ32,550นะครับผมนะฮะตรงประมาณ1870นะครับผม
อืม อือฮึ
นะหรือใครจะไปรอ1860 50ก็ได้ครับถ้าคิดว่าจะลงนะครับราคาก็จะอยู่ราวประมาณ32,450อะไรอย่างเงี้ยครับผม 500อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะที่จะไป
อือฮึ
test อีกระลอกหนึ่งนะครับ
นี่ขนาดได้เงินบาทอ่อนค่าเข้ามาอุ้มเนาะก็ยังร่วงแรงเลยเช้านี้
ใช่ ใช่ครับถือว่าในส่วนของราคาทองไทยเองนะครับก็ถึงมาอุ้มแล้วแต่ว่าแป๊บเดียวเองนะครับไม่ถึงชั่วสัปดาห์เนี่ยราคาก็หายไปเกือบ500
ครับ อืม
นะครับผมนะครับแล้ว week ที่แล้วเรายังเห็นในส่วนของราคาทองไทยเนี่ยยังอยู่ราวๆประมาณ33,050 บาทนะครับสำหรับราคาขายออกสูงสุดนะครับอ้างอิงสมาคมนะตอนนี้เหลือประมาณ32,500กว่าแล้ว
ครับ อือฮึ ครับ
ก็วูบเดียวครับหายไปเลย นะครับช่วงนั้นผมจะแบบแนะนำเลยว่า <laughs> ใครมีทองก็ขายออกไปบ้างเพราะมันเป็นจุด
ครับ ขายอืม
all time high เนาะ
ครับครับอือฮึ
นานๆจะได้เห็นจุดนี้นะครับผมนะฮะ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวเรามาย่อกลับมาซื้อดีกว่า
แต่ว่าก็เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับคนที่กำลังรอซื้ออยู่ถูกไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผมนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของภาพรวมเดือนตุลาแล้วนะครับเราไป track สถิติออกมา
อืม
60-70% ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีสัญญาณปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนะครับส่วนใหญ่นะถ้าเกิดย้อนหลังไป 10ปีนะครับผมช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่แบบปลายเดือนกันยาจริงๆมันจะย่อแล้วนะฮะย่อให้ซื้อนะครับฉะนั้นแนวรับ
อืมอืมๆ ครับ อือฮึ อือฮึ
Best Zone ก็ยังแนะนำนะฮะถ้าเห็นนะ 1850
ครับ อืม
นะครับผมแต่ถ้าหลุด1850อีกระลอกหนึ่งนี่ไปยาวนะครับผม
พัน 1,800เลยใช่ไหม
1,800ใช่ใช่
อือฮึ
นะครับนะอันนั้นมันถือว่าเป็นแนวรับสุดท้ายให้ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นจุด
ครับ
cut loss นะครับส่วนใครต้องการของก็ยังคงแนะนำ1870
อือฮึ
186 1760อะไรตรงเนี้ยครับ
ครับ
นะครับ
ทองไทยทองไทยก็ซื้อได้แถว500 600 600ซื้อได้ไหมครับ32,600ซื้อได้ไหมหรือว่า
600
รอไป500ดีกว่า
600ตอนนี้มัน1874เนาะประมาณ32,600นะครับถ้าใครรอแนวรับจริงๆก็เฉียวๆครับ32550นะครับ
ครับ อืม อืมตรงนี้ก็
ใช่
ค่อยๆเข้าซื้อได้เนาะ
เช้านี้เปิดตลาดมายังไม่มีสัญญาณฟื้นตัวเลยนะครับฉะนั้น
<chuckles> ครับ
ก็น่าจะไปรอตัวเลขในส่วนของ Core PC Price Index พรุ่งนี้มากกว่าครับถ้าพรุ่งนี้
อา วันพุธ ออือๆๆ
มันจะสะท้อนภาพรวมเงินเฟ้อด้วยนะครับผมนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าภาพรวมเนี่ยตัว PC Price Index นะครับสะท้อนในส่วนของเงินเฟ้อเนี่ยที่มันยังมีแนวโน้มปรับตัวพุ่งขึ้นต่อตรงนี้นะฮะมันจะกลับมากดดันราคาทองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอะไรเงินเฟ้อพุ่งนะฮะเฟด
อืม ใช่ๆๆขึ้นดอกเบี้ย
น่าจะมีเพิ่มโอกาสให้เฟดเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป
อือฮึ
นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยให้จับตาให้ดีประมาณทุ่มครึ่งเนาะพรุ่งนี้นะครับ
คาดการณ์ยังไงอะเอาซื้อคาดการณ์ยังไง
Core PCE Price Index ถ้าดูในส่วนของคาดการณ์ของทางเราแล้วนะครับในส่วนของเงินเฟ้อเรามองว่าน่าจะ ยังไม่ปรับลดลงอย่างชัดเจนครับเพราะว่าในเรื่องในส่วนของต้นทุนทางด้านพลังงานนะครับราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยโอ้โหยังอยู่ในระดับโซนสูงอยู่เลย
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นะครับผมนะฮะฉะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยยังจะกลับยังไม่ลดยังไม่น่าจะลดลงมาอย่างแรงๆให้เห็นนะครับผมน่าจะประคองตัวอยู่ในระดับโซนที่อยู่ในระดับสูงต่อไปนะครับตรงนี้เองก็อาจจะ
อืม อือฮึ
มองเป็น forecast น่าจะเป็นลบทองนะครับผมนะฮะ
อื มๆๆ
ถ้าไม่พลิกคาดนะครับผมนะฮะ
อือฮึๆโอ้แต่ก็น่ากลัวเลยนะทองคำ
นะครับ
มีแต่เรื่องที่จะกดดันทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับเฟดคงอัตราดอกเบี้ยรอบนี้นะแต่ส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ
อีกรอบหนึ่งวันไหนก็คือวันที่2พฤศจิกายนฉะนั้น
อืม
ตลอดทั้งเดือนตุลาคมก็จะต้องแบบดูตัวเลข
ครับ
ต่อไปแล้วก็นั่นแหละครับนักลงทุนก็ไม่น่าจะinvest ทองคำมากนักนะครับผมแต่ถ้าจะโดนแรงกดดันเหมือนเดือนที่ผ่านมานี่แหละนะ
อืมอืม
rebound ก็จะเป็น rebound เพื่อลงต่ออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ครับ
ครับจนกว่าจะพ้นนะฮะให้มันจบครั้งสุดท้ายนะครับในวัฏจักรการขึ้นขาขึ้นดอกเบี้ยทองน่าจะไปเป็นกลับมาสู่อิสระในทิศทางที่ควรจะเป็นนะครับผม
อืมอาจจะเป็นช่วงที่กองทุนเก็บของถูกเลยนะช่วงนี้ทำให้ราคาร่วงลงมาสัก1850
นะครับ ใช่ครับ
1,800เนี่ยนะ
ใช่ครับใช่
โอเคขอบคุณมากครับคุณพีระพงศ์ครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางออสสิริสนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับช่วงนี้อยู่ในเทรนขาลงนะครับต้องไปดูว่าแนวรับ1870จะเอาอยู่ไหมถ้าไม่อยู่มีโอกาสลงไป1850เลยนะครับและถ้าเกิด1850ยังเอาไม่อยู่อีกก็ 1,800 มีโอกาสได้เห็นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ fundamental เองของทองคำก็ไม่สู้ดีนะครับข่าวต่างๆคืนนี้ช่วงดึกๆเจอโรม พาวเวลจะออกมาพูดนะครับต้องมาดูว่าจะให้ข้อมูลหรือว่าจะยืนยันการขึ้นดอกเบี้ยอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับหากตัวเลข GDP ที่ประกาศในช่วงค่ำออกมาดีเชื่อว่าเจอโรม พาวเวลอาจจะมีการนโยบายที่แข็งกร้าวนะครับเราพรุ่งนี้ติดตามตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคนะครับหรือว่า Core PCE ดูว่าถ้ายังออกมาสูงก็อาจจะเป็นแรงกดดันราคาทองต่างประเทศเพิ่มเติมได้นะครับก็อาจจะดันมาถึงราคาทองไทยด้วยนะครับวันนี้ 32,600 มีโอกาสลดลงได้อีกนะครับใครจะซื้อก็ถ้าอยากไม่อยากตกรถก็ทยอยได้นะครับถ้าเกิดแมงก็รออีกนิดนึงนะครับราคาก็จะน่าจะลงตาม gold spot ลงมานะครับก็ต้องคอยติดตามกันนะครับวันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ